สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Osawari Massage นั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่เราสัมผัสสาวคนหนึ่งนั่นเองนะครับผมอย่างมีความสุขประมาณนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่นทั้ง PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ตัวเกมนี้ที่ประมาณ 44 เมกนั่นเองนะครับผมพื้นที่ไม่เยอะนอกจากตัวเกมนี้นั่นเองนะครับผมสามารถเล่นได้เนาะนี่ครับซึ่งใครอยากสนใจลองโหลดที่ Twitter ผมที่ Discord ได้เลยนะครับเกมที่374 นั่นเองนะครับ374 เนาะผมไม่แน่ใจว่าเกมมือถือสามารถรองรับได้ทุก แพลตฟอร์มหรือเปล่าบางคนอาจจะไม่สามารถเล่นได้หรือว่าภาพหน้าจอเป็นสีขาวสีม่วงอย่างเงี้ยนะครับผมที่ไม่มีตัวอะไรขึ้นก็คืออาจจะเป็นที่มือถือท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่รองรับเกี่ยวกับเกมนี้นั่นเองนะครับผม Android อาจจะต่ำเกินไปหรือว่ารุ่นของมือถือเนี่ยไม่สามารถรองรับเกมนี้ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคมาเดี๋ยวมาลองเล่นกันดูก่อนตัวเกมเป็นยังไงเนาะผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถถ่ายทอดเกมนี้ออกมาได้ดูแบบว่าเต็มจอหรือเปล่านะครับเพราะมาถึงเป็นเกมแนวตั้งเนาะนี่ครับแล้วก็เป็นการสัมผัสการทำอะไรกันกับสาวคนนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าถึงมันจะมีอะไรกันเลยไหมหรือว่าจะมีในเรื่องอะไรที่เราสามารถพอจะอ่านหรือว่านำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวลองเล่นกันดูแล้วกันสำหรับตัวเกมนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคจิ้มเข้าไป โอเควันแรกนะครับผมมันเขียนเมื่อกี้ว่า day 1นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียง อันนี้ผมปิดเสียงนางคนค้างออกไปแล้วนั่นเองนะครับผมจะได้ไม่ต้องเซ็นเซอร์กันนะครับผมเดี๋ยวมันจะดูไม่ได้นะครับผมโอเคอันนี้มันจะเป็นร้านนวดนั่นเองนะครับผมสัมผัสแล้วก็นวดเนาะนะครับผมเป็นร้านสปาอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็มีสาวที่มา หันหลังให้เราแล้วก็ให้เรานวดสปาให้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะก็จะมีเสียงนางร้องเสียงเอฟเฟกต์เสียงอะไร BGM อันนี้ก็ปรับได้ด้านขวาตรงนี้นะครับส่วนด้านขวาล่างนี่เป็นการออกนั่นเองนะครับผมส่วนด้านซ้ายนี่เลยครับคีย์สำคัญอะ อ้าว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอ้าเกมหายน่าจะมีเวลาจำกัดด้วยในการนวดนั่นเองนะครับโอเคนี่คะแนนคือ0แต้มนะครับผมเพิ่มความไวของปากเพิ่มความไวของหน้าอกนะครับการนวดการอะไรนี้ก็คือค่าต่างๆเป็น0อยู่นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นโอเคส่วนนี้มันคือสามารถใช้แต้มในการอัพ skill ต่างๆได้นั่นเองนะครับผมอันนี้คืออัตราการเพิ่มคะแนนเพิ่มขึ้นหรือจำนวนเวลาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนอันล่างนี้ก็เป็นการปลดล็อก การยก ด้านหลังเหรอปลดล็อกเป็นเป้าหลักนะครับผมก็อัพดูได้นะผมพวกนี้อัตราการเพิ่มค่าคะแนนเพิ่มค่าอะไรต่างๆเนาะพวกนี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นใครที่ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นก็สามารถใช้แอปแปลภาษาจากล่างคำอธิบายได้นั่นเองนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถแปลภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมแต่พวกนี้มันเป็นพวกเกี่ยวกับอัพแต้มเนาะในนั้นไม่ต้องมีอะไรมาก โอเคมาดูของด้านซ้ายกันก่อนแล้วกันนะครับด้านซ้ายที่เป็นรูปหัวใจแล้วก็จำนวนวันที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมมาดูซิว่ามันเป็นลักษณะอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม โอเค อันแรกนะครับผมก็เป็นวันนั่นเองนะครับวันที่1เนาะอันนี้มีนาฬิกาบอกด้วยนะครับส่วนอันนี้นี่ครับตัวอักษรเล็กมากอ่ะไม่แน่ใจเห็นป่ะนะ มันจะมีความต้องการทางเพศของผู้ชายแล้วก็ความต้องการเพศของผู้หญิงมั้งนะครับผมประมาณนั้นเนาะสองหลอดนี้เนาะนี่ครับส่วนต่อมาด้านล่างนี้ก็เป็นเวล1ก็เป็นความรักของเธอกับเรานั่นเองนะครับมีขนาดหน้าอก จุกตรงหน้าอกนะครับผมตรงเอวบ้างนะครับเลเวลลิกก้นขาอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับเธอรู้สึกยังไงอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมส่วนด้านล่างนี้ก็เป็นคะแนนที่ได้รับก็คือเป็น0นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูด้วยกันสักตานะครับผมไม่แน่ใจให้นำเสนอให้ดูได้ไหม โอเควันที่2ก็เหรอนี่ครับมีเวลาจับอยู่1นาทีนะครับ แล้วกด เอ้า game over what โอเคได้ครั้งที่2แล้วดูไปเรื่อยๆครับผมอันนี้ผมต้องเซ็นเซอร์ตรงกลางนิดนึงนะครับเพราะว่าให้ดูไม่ได้นะครับมันเป็นฉากอย่างว่านั่นเองนะครับผมก็คือเธอแทบไม่ได้ใส่อะไรเลยนั่นเองครับใส่แค่กวนอนตัวเดียวแล้วก็พลิกคว่ำให้อยู่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งผมก็ให้ดูไม่ได้นะถ้าให้ดูก็คือ จบกันนะเกมจริงนะครับผมประมาณนั้น เราพยายามนวดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับ โอเค โอเคสุดผลนะครับผมได้มา877นั่นเองนะครับผมอู้เยอะอยู่นะนั่นเองนะครับค่าหัวใจก็เพิ่มเหมือนจะเพิ่มมา2หลอดแล้วนะครับผมประมาณนั้น โอเคถ้ากดไปต่อก็สามารถอัพ skill ได้นะครับโอ้3แต้มไปก่อนเอาอัพอะไรดีอ่ะ อันนี้เหรอ เอาอัพไม่ได้มันใช้แต้มเท่าไหร่ อัพอะไรไม่ได้เลยเอ๊ะ อ๋อมันใช้ 5P นะครับก็คือ5แต้มตอนนี้เรามีอยู่3แต้มเองนะครับส่วนพวกต่างๆที่ล็อกอยู่นี้นะต้องโอ้โหรอปลดล็อกนั่นเองนะครับไม่แน่ใจเป็นอะไรเนาะโอเควันที่3ขอเล่นต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคป่ะ นะครับเรื่องสองของตรงด้านของ บั้นท้ายรู้สึกขยำไม่ค่อยได้หรือว่านวดให้เธอไม่ได้เนี่ยรู้สึกถ้านวดนานเกินไปเธอก็จะไม่ชอบแล้วก็กรีดออกมาทำให้วันนั้น error ได้ตัวเองนะครับก็ต้องพยายามแบบค่อยๆถูค่อยๆถูไปแล้วกันนั่นเองนะครับผมให้เธอรู้สึกผ่อนคลายไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ก็นะครับได้แต้ม5แต้มแล้วนะครับผม โอเคซึ่งท่าใหม่ก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ส่วนใหญ่ได้แค่นวดหลังแล้วก็จับบั้นท้ายเธอต้นขาแล้วก็ ด้านของขาล่างนั่นเองนะครับผมได้มา4จุดเองสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมเราก็ต้องพยายามอัพแต้มไปเรื่อยๆเนาะอันนี้นะครับนี่อัพไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพื่อจะได้เราจะมีแต้มมากขึ้นในการทำอะไรได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเค เอาว่าตัวเกมก็เข้ามาด้วยกันนะผมไม่รู้จะนำเสนออะไรดีนะครับเพราะว่าผมให้ดูไม่ได้นั่นเองนะครับมาถึงก็เป็นการมีอะไรกันเลยนั่นเองนะครับอย่างที่ผู้ชมเห็นเนาะนะครับผมก็ทำอะไรดูไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคใครรู้ว่าฉากในเกมจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ในฉากตอนมีรายการหรือว่าตอนแบบว่าเธอ เล่าร้อนเนี่ยจะเป็นยังไงก็ลองเล่นดูได้นะครับไม่แน่ใจจะมีตัวละครอื่นเพิ่มเติมนอกจากตัวละครนี้ไหมหรืออาจจะไม่มีแล้วนะครับซึ่งตัวเกมก็ ไม่ได้มี save ไม่ได้มีอะไรนั่นเป็น save auto นั่นเองนะครับผมคือเล่นเสร็จปุ๊บก็ save ให้เลยนั่นเองนะเป็นวันต่อๆไปวันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคสเกมวันนี้ถ้าการใครมีคำถามเกมนี้หรือว่าวิธีการผ่านในไวก็สามารถพูดคุยได้ในกลุ่ม Facebook ได้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะนะครับโอเคใครชอบเกมวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปติดตามรับชมได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ ร้านอบนวดก็ฝากท่านผู้ชมดูแลด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป